โรงสุราปาเจียว
เฮ้ย บรรยากาศวังเวงชอบกล เสี่ยวเอ้อ เสี่ยวเอ้อ ยกสุรากับแกล้มมา เดี๋ยวข้าจะไปแจ้งตาเฒ่านั่นบอกเขาว่าคุณชายสามจัดการธุระให้เรียบร้อยแล้วแล้วให้เขารีบมาพบโดยเร็วไป
ขออภัย ที่ให้ท่านทั้งสองรอนาน
ตอนแรกจะชักดาบตอนนี้จะชักอย่างอื่น
ข้าคือเท่าแก่เนี้ย นามว่าชุนชุน ดูแล้วท่านทั้งสอง เหมือนไม่ใช่คนที่นี่
เฮินพวกข้าทำการค้าขายเดินทางผ่านมาที่นี่ โอ้โรงสุราเนี่ยมีเท่าแก่เนี่ยคนเดียวเหรอ
ไม่อยู่แล้ว อายง ออกมา ทักทายท่านทั้งสองเสียหน่อย ท่านนี้ คือสามีของข้าเอง ฮะ
อะไรเป็นคนหรือผี
นี่คือฉางมิ่งบุตรชายข้าเอง อภัยที่ทำให้ท่านตกใจ
ลูกชายเจ้าน่ารักมาก ข้าจะเป็นบิดาให้เขาเอง
น่าเสียดายยิ่ง
เสียดายอันใด
นั่นเป็นบิดา ที่เขาโปรดปรานที่สุด
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย จับไว้ ลงไหไปเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ยินดีต้อนรับราชาปี้ฟาง
ยินดีต้อนรับราชาปี้ฟาง
อืม
ข้าชอบเนื้อหนังมังสานี้ยิ่งนัก
ตาเฒ่าสำนักอู้หยินซ่อนตัวอยู่ในตำหนักนี้เหลือเพียงลมหายใจสุดท้ายหนีไม่พ้น เกราะอยู่บนร่างมัน เราต้องหาตัวมันให้พบก่อนสำนักอู้หยิน
นะทำไมอ่ะ <laughs> มีเรื่องขำกันหรือไงเล่ากันไม่เสร็จเลย ฮะ <laughs> คุณชายสามอะไรของแกแม้แต่วิญญาณยังไม่เคยเห็นแต่ไม่ข้าต้องมาเสียเวลาเปล่าๆที่นี่2 วันนะ
เจ้าพูดว่าอะไร
ไปให้พ้น
คุณชายสามทำไม
แกเป็นใครวะ
เป็นพ่อของเอ็งไง
โอ้ยโอ้โหเจ็บโอ้โห สหายทั้งหลายข้าเลี้ยงเองจัดการมาที โอ้ยเจ็บ
อะไรมีปัญหาเหรอ
จัดการมันเลย
ฮะ
อ่ะ โอ้ยโอ้โหเยอะเลย โอ้โห ลาบลอยลาบลอย เดี๋ยวรินเยอะเดี๋ยวเมาปลิ้นรู้
รู้ไหมว่าข้าเป็นใคร
ไม่รู้นะ ไม่รู้ดีกว่าไหม
จอมโจรเที่ยวจาวฆาตกรแห่งเจียงหนานรู้จักไหม
อ๋อโอ้ที่แท้คือท่านเองได้ยินชื่อเสียงท่านมานานแล้วขอรับ
นั่นเป็นน้องชายข้าต่างหาก แต่คุณชายสามมาครั้งนี้ข้ามาคอยดูลาดเลาให้เขาแต่เพราะมีธุระเลยล่าช้า
คืออ๋อ เหรอ
ได้ถึงคราวเจ้าดังนั้นบอกมาให้ชัดยิ่งละเอียดยิ่งดี
อุ้ย ขอรับขอรับคุณชายสามส่งสารมาบอกว่าให้ข้ารอเป็นกำลังหนุนให้เขาที่โรงสุราปาเจียว ตัวข้าเห็นเขาเดินเข้ามาเต็มตาแต่ว่ามันแปลกไปลึกกือเลยนะท่านดูสิ
ปีศาจ ปีศาจปีศาจปีศาจ ปีศาจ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  ปีศาจ เฮ้ย
ลูกแม่ คิดไม่ถึงว่าเพิ่งมาก็ได้รับสิ่งใหญ่เพียงนี้
ติดต่อผู้พิทักษ์สำนักอู้ยินของตำบลนี้คืนนี้พบกัน
จงลืมสิ้น
สั่งเหล้ามาตั้งนานแล้วนะไม่ใช้กัน ขาดตอนขาดตอน
มาแล้ว สุราของท่าน
เอามาแล้วก็รินนะ
นายท่านสุราของท่าน
เอามาเพิ่มเลยแค่นี้ไม่พอ